มาแล้วค่ะมาแล้ว ดาววีของเรานะคะ วันนี้มีดาวเดียว แต่ทำดาวปกติมาให้ดูด้วยนะ แค่ดูนะ แค่เปรียบเทียบกันนะคะน้องๆ ว่ามีอะไรมั่ง ที่ไม่มีก็คือ9 9แล้วก็อะไรอีก9กับ3กับ93เนาะ2ตัวเนาะใช่ไหม93อันนี้มี2กับ5ที่ไม่เหมือนกันโอ้ที่เหมือนก็คือเนี่ยแค่067เนาะ067เหมือนกันเนาะนะคะน้องๆลองเปรียบเทียบดู ถ้าใครอยากเล่นนี้ลองดูก็ได้นะ เมื่อคืนนี้เข้าของนี้ปังเต็มๆเลยนะ ทั้งบนทั้งล่างเนาะเนี่ยทั้ง0ทั้ง4โอ้ยเสียดายเสียดายสุดๆเลย ไม่เป็นไรค่ะ ก็ยังแตกของเขาเนาะปกติเนาะของเขา016แตกเต็มๆเลย3ตัวนะคะ เมื่อคืนนี้ฟันจนจุกเลย ตื่นขึ้นมาอ้าวออกแล้ว ลืมตาจะไม่ขึ้น ก็ถางตาดูโอ้ยพอดีเลยขึ้นมาเย่เหมือนกระดังตั้งนาฬิกาปลุกเลยเนาะเวลาหวยออกรู้เลย เพราะว่าหลับไปประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งนี้ค่ะเหนื่อยมากเหนื่อยมากเพราะไม่ค่อยสบายไงไม่สบายมาหลายวันละเนี่ยดีนะยังพูดได้ยังแหกปากได้แต่ถ้าพูดมากไปกว่านี้นะคอจะแห้งจะแสบคอทันทีนะน้องๆคะนี่ตามนี้ก็เลยแล้วกันนะคะ ขอให้ปังๆคืนนี้นะขอให้มา3ตัวเนาะขอให้เข้า3ตัวเนาะปังๆรวยๆกันเราวิ่งรูดนะคะ เนี่ยของเขาเมื่อคืนไม่มาเนาะเมื่อคืนไม่มา วันนี้ทำยังมาอีกเนาะเมื่อคืนไม่มาเนาะ7ของเราเนาะดาววีเนาะมาดาวปกติเปล่าพี่จำไม่ได้ ไม่มาเนาะดาวปกติก็ไม่มาเนาะใช่ไหมขนาดทำยังจำไม่ได้เลยอ๋อประมาณนี้แหละค่ะน้องๆค่ะ ตามชมกันเลยเราเนาะถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะน้องๆค่ะแค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะ